กงส้มหัวปลากระพงค่ะ
Clear River
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเคียร์จะแกงส้มหัวปลากระพงกะหล่ำดอกนะคะไปดูวิธีแกงกันเลยนะคะไปเลยค่ะ ก็มีนะคะ หัวปลากระพงค่ะ กะหล่ำกะหล่ำดอก น้ำมะขามเปียก พริกแกงส้ม น้ำตาลปี๊บผงนัวหรือผงชูรส น้ำปลาค่ะตั้งหม้อนะคะใส่น้ำลงไปหนึ่งลิตรค่ะ พริกแกงส้มค่ะหนึ่งขีดใส่ลงไปเลย พริกแกงส้มก็ใส่กระชายด้วยนะคะ ปรุงรสเลยค่ะด้วยน้ำตาลปี๊บครึ่งก้อน แล้วก็ผงนัวหรือผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟค่ะใส่ลงไป น้ำมะขามเปียก สี่ช้อนแกงใส่ลงไปเลย อุ้ยร้อน โดนขอบหม้อ น้ำปลาค่ะทิพรส สองช้อนแกงค่ะพอเพราะว่าพริกแกงใส่เกลือแล้วเดี๋ยวมันจะเค็มเกิน หัวปลากระพงนะคะครึ่งกิโลค่ะใส่ลงไปเลย หัวปลาสุกแล้วนะคะกะหล่ำดอกลงเลยค่ะครึ่งกิโล สุกแล้วนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ แกงส้มกะหล่ำดอกหัวปลากระพงค่ะ โรยผักชีเลยค่ะหอมๆเลย เพื่อนๆลองไปทำกินกันดูนะคะ แกงส้มหัวปลากระพงกะหล่ำดอกค่ะอร่อยๆเลยค่ะนี่ค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย